ให้ดู TopFormTheSeries เนี่ยอาจจะมี part อีก part หนึ่งที่สงสัยนะก็คือทำไมตัวละครจินเนี่ยถึงมีปีก คือทุกคนจะเห็นตั้งแต่ช่วง part แรกๆอะที่เขาวิ่งไปช่วยอาคินแล้วแบบปีกเขาพุ่งออกมาเฮ้ยเขาเป็นกามเทพเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะ บอกก่อนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แนวแฟนตาซีนะทุกคน แต่ทำไมตัวละครถึงมีปีก มันมีความลับอยู่ทุกคน เดี๋ยวบอกว่ามันหมายความว่าอะไร ปีกที่ทุกคนเห็นนะไม่ว่าจะเป็นปีกใหญ่ๆที่โคตรเท่เลยกับปีกน้อยๆที่ปึ้ง pop up ออกมาใน EP ล่าสุดอะไรเงี้ยคือมันคือเหมือนเป็นตัว iconic ของจากมังงะทุกคนที่เขาใส่มาให้ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของตัวจินเลย ที่แฟนคลับตั้งชื่อให้เขาเป็น Angel Boy นะครับผมเหมือนเป็นแบบเทวดาตัวน้อยอะไรเงี้ยเราก็เลยจะได้เห็นว่าในซีรีส์อ่ะตัวจินเองอ่ะบางช่วงบางฉากที่จะมีความ Angel Boy อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะมีปีกขึ้นมานะเป็น symbolic ของเขาอะไรเงี้ยเป็นสัญลักษณ์ในประจำตัวของเขา ก็แรกๆตอนที่ดูเองนะก็ยังสงสัยอยู่ก็แบบเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันดูมันเป็นซีรีส์แฟนตาซีหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆคือไม่นะผมมันเป็นแค่ symbolic อันหนึ่งที่เขาใส่มา แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่มาเล่นๆให้มันดูแบบ ดูไม่โอเคอะแต่ว่ามันเป็น symbolic หรือว่า CG ที่เขาใส่มาแล้วมันสวยแบบสวยเลยอะทุกคนเผื่อใครที่ดู TopFormTheSeries อยู่ แล้วก็อาจจะงงว่าแบบเออทำไมตัวละครนี้ถึงมีปีกอะไรเงี้ยมันเป็นแนวแฟนตาซีหรือเปล่า ซึ่งจริงไม่ผมก็เป็นตามที่เราอธิบายไปให้เลย แล้วใครที่ดูแล้วแล้วรู้สึกแบบเป็นยังไงบ้างกับปีกนี้ <laughs> ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมส่วนตัวชอบมาก